เหรอเออนั่งร้องเพลงกันร้อยใจไม่ต้องร้องไม่ร้องเออก็ไม่ใจปันกาลานะนี่ได้ใจกูนี่ ฮัน ตาตั้งเราเพลงกันเราไปเล่นกันได้นะเราไม่ต้องกลัวความผิดเราทำให้เรื่องที่ถูกต้องเออ กูชอบแนวก้องปลื้มพวกแดนมึงนี่เออเพลงเพลินก็มีความหมายเพลงชมทุ่งอ่ากูชอบเพลงชมทุ่งนั้นถ้ามึงแข่งเรื่องเพลงชมทุ่งกูตามเลยที่ว่าเพลงนี้มีสัตว์กี่ตัว แล้วปลื้มโอ้ ลองนับเลยที่เราจะดับความรู้คุยรอยนับลงเลยลงเลย เงี้ หนึ่งเดียวแต่ไรสัตว์ลง ก้นอ๋อก้นเหรอไม่เพลง ให้เรากูกว้างมาเฮียเฮียเดียว เฮ้ ฮ่าฮ่าเจจากกันนักก็มาเป็นนั่นเงี้ยปักกระปะจัดได้เลยอย่าแค่เพลง นับหรือตั้นหรอกูลมพัดเย็นเย็นมันได้กันแน่ แสนสุขใจ นั่งบนหลังควายหนึ่ง ควายก็แลเด็กยาสองควายตัวเดียวอันแหละ เก้ตีกี่ตัวล่ะควาย หอตัวเดียวเออหอหนึ่งควายก็แลเด็กยาหนึ่งนะเออนั่นกบน้อยเอาอย่าน้อยอยู่ นับไปจัง นั่นกบสองร้องอบอบกระนาสามไม่จำเพื่อลองอบอบหัวกบสองตัว เออน้ำมันจนกับควายนู่นนะเออ นั่นกบ ร้องอบอบกระนาสามเสียงเกียดร้องจ้ามาเวลาคนปลามสี่ นกน้อยบินจรอ่านกเขาขึ้นก้อนหกก็มาตอนจะกำ ลมตุ้งก็เจอเจอจำสาวสาวอาบน้ำเช็ดสาวสาวเร่รัดอะไรที่คุณอ๋อคุณเหรอ หกเลยนะหกเลยสาวสาวอาบน้ำในระดมหกแล้วนะอย่าขี้จ้อกันเอออย่าจ้อ นกกระยาง เจ็ดยางเดินเลี้ยวมองจงหาปลาตัวโกงแปด เนี่ยนกย่างมาหน้าปลาเลยเดี๋ยวเป็ดน้อย ไม่รู้ได้ไม่ได้ก็นุ่มปลา อ๋อเหรอ เนี่ยนับปนไปเลย ไอ้ไรนกย่างลงหาปลากันนับ กะเจ็ดนะเออ จงหาปลาตัวโกง นั่นปูนับร้อยแปด เงียบแม่ปูตั้งร้อยเดี๋ยวเป็ดไม่ได้ ปูตั้งร้อยเดี๋ยวเป็ดได้เลย ไอ้ไรแล้วกูไม่ตันเลยสมอง นั่นปูนับร้อยนั่นปูนับร้อย นั่นปูนับร้อย ร้อยแปดเออ นั่นตัวหอยโข่งเก้าร้อยนัวอ๋อร้อยเก้าเนี่ยตุ่มปูได้แล้วตับมันกับร้อยไม่ปู ร้อยเก้าร้อยเก้า วังลำประดอง ชาวยังคงลอยก็ เกี่ยว อย่ามัวที่ อ๋อไม่ได้ลองกู เรื่องร้องกาวร้องจีต้องมองจะไหวจูโจ นั่นกันไทยนั่นใครยกยอเดี๋ยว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 ใช่แต่ตึงยกยอนก็ได้ปลามา ไม่รู้เออกูไม่ปักหน้าเปล่าเนี่ย รักไว้พี่ลาว พี่รู้นี่ทำได้หลายอย่างพี่เต้ก็เก่งไหวพริบปฏิภาณครับ ถ้าว่ามึงร้องเพลงได้มึงไปอัดแป้งกันเถอะควรไม่ใจได้แต่เพลงใช่นั่งก็ได้พอนี่น่ะนั่งเออ กูเล่นตัวมันควรนั่งนี่ เล่นได้เพลงเออในลองเล่นนั่งเล่นสักนิดว่าพอได้เล่นสังเกตพอเราไปทำงานไม่ลำบาก ท่านผู้ชมที่เคารพก่อนอื่นเก้านิ้วของเราและเจ้าคณะสวัสดีครับท่าน สิบนิ้วครับไม่พอดีเครื่องเลื่อยกินได้แล้วหนึ่งนิ้ว คืนนี้มอบความสำราญความชื่นสุข จากแรกของนิยาย ที่นี่พระมหานครดินแดนธันวาคม พระมหานครธันวาคมนี้ก็มีองค์สมเด็จราชามกราคมพร้อมด้วยองค์ราชินีกุมภาพันธ์ทรงครองเมือง หลังจากอภิเษกสมรสก็มีฟ้าชายมีนาคมเป็นสักขีพยานรักและก็ฟ้าหญิงเมษายน เป็นผู้น้อง ทั้งสองในตกตรงไปเรียนวิชาอยู่ที่วัดของท่านอาจารย์ฤาษีพุทธปาคม ก็เรียกว่าวัดมิถุนายน เรียนในวิชากรกฎาคมจนจบสาขาสิงหาคม ไปเจอกับบุตรของจอมยักษ์กันยายน มาจากเมืองตุลาคมชื่อว่ายักษ์พฤศจิกายน เสนอนิยายกันเด็กเรื่องมนรักปฏิทินครับ